กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย คือเหงาคือเศร้าแท้บัดนี้ ตาย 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 หลุดมือ แก้วเอ็มร้อยพี่น้อง สิไปให้คนมัดข้าวกินก่อน เบิ่ง ไปเบิ่งผู้ใดพี่น้อง มามัดข้าวให้นี่ มื้อนี้มัดข้าว ขนข้าวพี่น้องจ้า บ่าวบอยกับย่านแม่นเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้อง ทีมงานเห็นรถแนมกันไปหลายคัน เฮาไปเอาหมาน้อยพี่น้อง อยู่บ้านนาการ อยู่บ้านสนีป่า น้องนัดถือมาให้ วานเพิ่นไปธุระ ธุระเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปธุระแล้วให้เพิ่นถือมาให้ ไปทางใดละบาดนี่ เพิ่นกะเป็นธุระถือมาให้ ขอบใจหลานสาวหลายๆ ครับ มันอีจ่อย หมาอีจ่อยนำพี่น้องเอ้ย คนละโตกับเฮา อุ้มมาสองโต ขับรถมือเดียวมาแต่บ้านนาการพุ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย โตเถิกกับโตแม่เฮานะ เอาโตเถิกพี่น้อง อีจ่อยเอาโตแม่ เอาน้ำแข็งมาใส่กระตุกให้คนงานนำพี่น้องเอ้ย บ่ถือหน้าลงมาดอก ตุกใหญ่ พ่อน้องแทนกำลังเอารถเจดำลงมา โอ้ รถน่ะจอดอยู่พู้นได้พี่น้อง พู้น สิได้แบกข้าวขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีทางรถไถลงมา โอ้ เกี่ยววานนี่ได้หลายเติบเนาะ เบิ่ง ไปเบิ่งผู้ใดแหน่มามัดข้าว หนึ่งในหั้นนะ ผัวนายครูพี่น้อง ผัวนายครูดาวบ่อนเฮาเอาอันเจล เอาผ้าปิดปากไปมอบให้หั้นแหละเนาะ เพิ่นก็คนบ้านเดียวกับพ่อดีแท็ก บ่ได้แบกตุกน้ำลงมาได้หนัก ผู้ใดแหน่เนาะ มามัดข้าวให้แหน่เนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว พ่อไอ้ยาวพี่น้องเอ้ย
มามัดข้าวซอยเจ้เพิ่นเนาะ ขอบพระคุณหลายเด้อพี่น้องที่ว่ามีความสงสารผู้ข้าในครอบครัว แล้วก็ขอให้พี่น้องแล้วก็อยู่ทางพุ้นทางพี้ให้อยู่ดีมีแฮง อายุหมั้นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวย สาธุ
โดย สาธุ วานเพิ่นก็เกี่ยวซอยก็ได้ผู้ละ 100 กับภรรเมียเพิ่น มื้อนี้หาเพิ่นมามัดซอย ภรรเมียเพิ่นไปเกี่ยวซอยบ้านหลังสีเขียวพี่น้อง แยกกัน เอามาเอ็มร้อยนี่
ขอบคุณนะ
แยกกันไปคนละทาง บ่ได้เงินซื้อบักพริกแป้งนัว
โดย ขอบคุณหลายๆ
สบายดีพี่น้อง
อ่ะ เอาไปให้ผัวนายครูแหน่
ขอบใจเด้อ เอ็มร้อย
ขอบใจเอ็มร้อย บ่ได้ขอบใจข่อย พ่อน้องแทนกับป้าอยู่กับตาโหลดผัวหนึ่ง ข้าวของดำห่างๆ เนาะ
งามอยู่พี่น้องเอ้ย
ข้าวบาง
หนักแน่อยู่ข้าว
หนัก แม่นหนักฝนบ่ ฝนตกใส่วาน
ก็ฮวงก็สิต่างแน่เทิงอยู่นะ
เออ
ฮวงมันก็ได้
แห้งอยู่บ่นี่น่
ะ บ่แห้งปานใด
นี่เด้พี่น้อง ยังเขียวสุดซอดพู้นเลย ยังเหิงเติบอยู่ดอกสิได้เกี่ยวโตนี้ ย่านพร้อมเขาพู้นแหละพู้น ทางนั้นก็ยังเขียวอยู่ โตนี้นาเสี่ยวแม่มินนี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีสองท่ง สุกเบิดสุดแถวเลยซอดพู้น คนงานสาวาเนาะ ได้จักคนนั่นน่ะ หกคนเจ็ดคนบ่ บ่เฮ้ย คนงานสาวาได้หกคนเจ็ดคนบ่ อีหยังหมุนบ่ได้ซะบ่น่ะ <laughs> โอ้ย ห้องไปหมุนคอมัน แข่วเอา แข่วกันเอา เอาฮวงข้าวนี่
เกี่ยว
พี่บ่ได้จังนี่น่ะ ตัดคอมันโลดนี่ กินบ่ได้ซ้ำบาดนี้ โอ้ย
มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มัดข้าว
เอา ขายได้แล้วนี่นะ ข่อยบ่เคยกินเอ็มร้อย ข่อยยังขายเป็น แต่แม่นซาด เอา
เกี่ยวมื้อนี้มัด
ขายเอ็มร้อยก็กินก็บ่เป็น โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักแม่นผัวผู้ใดดอก พู้นน่ะ หัวหึกๆ ทางนั้น <laughs> อย่าไปถิ่มใส่หน้าได้ขวดมันน่
ะ ขอบใจหลายๆ
เอามาหน่อยเมือส่งให้เฒ่าแม่ เกือนนมมัน เฮาเกือข้าวไว้ วานนี้น้องนัดว่ามาแล้วเกือกับน้ำปลา ว่าซั่น สิใส่น้ำปลากอย อุ้ย คือยังมีขี้ตมอยู่บ่นี่บ่ โลดสวบบๆ ว่าซั่น ตะละแห้งซะพี่น้องเอ้ย นาท่งนี้ยังมีขี้ตมอยู่บ่ รถไถลงมาบ่ได้ สิได้แบกข้าวขึ้นได้เนาะ อะตือ ใสเฮ้ย คือว่าข่อยเห็นทางลงมาในนี่น่ะ ทางรถอันลุงเลินน่ะ ข้าวเขาเจ้างามอีหลี เขาเจ้าดำถี่พี่น้องเอ้ย แม่นแล้ว ดำผัดอยากได้หลายผัดดำห่าง ผัดยามเป็นหมากเป็นฮวงผัดอัน <laughs> ผัดอยากได้ผัดดำห่างๆ ผัดของเจ้าผัดยังเขียวอยู่ อันนั้นคือสิแม่นคนงานสาวาพี่น้องหั้นเด้ สอง สี่ หก ประมาณหกคนเนาะ คนงานสาวา คือเอาน้อยแท้ สุกเบิดทีบเนาะ ของแม่เฒ่ากันเนาะ คันแม่นได้จัก 10 กว่าคนนี่ อยากแล้วไปพู้นแหล้วของเรา คนบ่มาบ่ คือว่าแล้วมันแดด ไผก็เกี่ยวข้าวไผข้าวมัน เพิ่นก็จ้างวัน 200 คือกันพี่น้องเอ้ย วานนี่เฮาจ้างวันละ 100 วานนี่แหละวะ <laughs> ได้เกี่ยวเคิ่งมื้อ ถ้าแม่นมันสุกเบิดก็ยันแล้วเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย เสียทีแต่มันสุกบ่เบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหล่องเนาะ วานนี่เนาะ <coughs> ผู้มัดนี่กะเหมามัดแล้วก็ต้องเหมาขนนำกันเนาะพี่น้อง ให้เฮ็ดทุกอย่างอีหลีเนาะ
ปีนี้สิได้จักสอบ ปีกายนี่ลื่นเก่า ปีกายนี่ได้ 37 38 39 ทั้งข้าวปลูก
เพิ่นก็แยกกันไปเนาะ ขอบใจอ้ายเพิ่นหลาย
ปีก่อนน่ะได้
เมียเพิ่นก็ไปเกี่ยวซอยบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย
ปีก่อนน่ะได้
ผัวเพิ่นก็มามัดมาขนซอย มัดต้นนี้แล้วก็ขึ้นไปมัดอยู่อีกนาซ้ายอีกนะพี่น้อง นาแคมเถียงเฮา
59 โอ้ย ฟ้อนอ้อมเลยนะ
ตอกอยู่ในไสน่ะ ตอก โอ้ บักยาวๆ ลงมาล่ะ บ่ มัดแล้วสกูแล้วติ มันสิบ่แห้ง มันสิแห้งอยู่เฮ้ย
มัดไปเรื่อยๆ น่าสิเป็นมื้อแลง
ถืกแดดตอนเพล ถืก
แดดตอนเพลน่าสิอันนั้นอยู่ ผมมังไปนำอยู่ เครื่องยังบ่ได้แห้งคือลุงเชื่อก็เชื่อ อันนี้นี่อยู่วะ
รถปั่นข้าวตายเรียบร้อยบ่
โอ้ เฮ็ดอีกแล้ว
มันก็เข้าไปเบิ่งติในป่าน่ะ ในป่าหั่นน่ะ มื้อนี้เอาหยังเด้สู่คนงานกินเด้ ไก่กะฆ่าเบิดแล้ววานนี่
กะปู
ป่นกะปูเด้อ จกเอากะปูนำเด้ออ้ายเอ้ย สิไปป่นให้กิน <laughs> น้ำเต็มไฮ่นาอยู่นี่ จกเอากะปูนำโลด
เป็นกันเอง
แนวใดก็กินได้เนาะอ้าย
โดย ตำปลาแดกก็ได้
นี่เวลามัดแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง จับหัวสั่นๆๆๆขึ้น ถ้าสั่นแล้วมันสิบ่แห้งพี่น้องเอ้ย บ่ คันฝนบ่มาตกใส่วานนี่ก็สิโอเคอยู่ ฝนพอมาทื่นใส่ซะแนวใดก็ได้ ได้ตกใส่หน่อยหนึ่งก็เอานะ ฝนนี่ก็เนาะ
ไปมื้อวานนี่
ปีใดปีนั้น
กำลังว่าสิลงเกี่ยวมื้อวานนี่
เออ คาบแลงกำลังถึงของเกี่ยวของบ้านหลังสีเขียววะ
เออ กำลังออกจากเฮือนเนาะ หยุด หยุด หยุด
หยุด หยุด หยุด ว่าซั่น
หยุด หยุด อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
เออ
มันมาอีกแล้วว่าซั่น
เออ
ก็เลยได้โจ๊ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมื้อวานก็เลยได้พากันเมือเบิด
อันนั้นยังว่า
เมือเบิดมื้อวานนี่ก็ได้
คำบ่ได้อันกินข้าวตากฝนนะบ่แล้วแต่ละปีนะ
เอาล่ะ เอาข้าวก่อน เพิ่นว่าฟังเบิ่งซะก่อนเพิ่นว่า
ถ้าซั่นน่ะแล้วแต่วานนี่นาโนนน่ะเนาะ
ก็สิห้อยเพิ่งเติบอยู่ดอก มันมากับมันก็หญ้าหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ แม่นอยู่ หญ้าหลาย
มันก็คันว่าเฮาสิเกี่ยวพวดๆไปมันก็เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็ทำบ่ได้ก็ต้องเบิ่งให้เขาเจ้านำนะ
เออ
ก็เฮ็ดก็แบบว่า เออ
ไว้หลาย ให้คอยไปซอยนำแน่
มันก็
เลขหยังนี่ ตัวท้ายนะ
มันก็แบบว่า
อีหยังไปขูดบัตรเติมเงินอีหยังนี่นะ เลข 2
ฮะ
012
เออ 2 ก็บ่แม่น 3 ก็บ่แม่น 8 ก็บ่แม่น
เอ้า เลขหยังซะ
สี่เทื่อเลย
3 ก็บ่แม่น 9 เฮ้ย มึงก็กดเบิ่งเบิดซุเลขเฮ้ย
มันกดได้จักเทื่อ
กดได้สามเทื่อ
มันสี่เทื่อแหละ ก็จังว่านะ
ไปขูดประมื่นตานั่นแหล้ว โอ้
โอ้ย เห็นแต่หางหน่อยเดียวหนึ่งแหม
เห็นแต่หางบ่
ตัวนี้น่ะ
ไปขูดอีหยังแกว่าจนนั่น
10
ศูนย์บ่แม่น ใช่แล้ว
ไปเอาบัตรอีแม่แล้วเนาะ
ก็บ่แม่น
ขึ้นเด้ ขึ้นเด้
9 ก็บ่แม่น
แม่มึงลงเกี่ยวข้าวเถอะ
บ่มีคู่เลข 8 เป็น
8
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ขอบใจแฟนครูดาวแล้วก็พ่อน้องยาว เอาพ่อบักแทน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเพิ่นเด้อ ช่องเจ้สายแดก กะสิขึ้นไปหาดังไฟเฮ็ดกินถ่าคนงานก่อน ถ่าอ้ายก่อน พ่ออ้ายยาว สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคน